เอาละฮะสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ 7432 Channel นะครับทุกคน วันนี้ก็มีสาระนิดนึงฮะ วันนี้พี่จะมา สอนลากหัวนะฮะ สอนแบบ จนมือสมัครเล่นจนถึง professional เลยฮะ วันนี้พี่ก็มีข้อมูลแบบ ดีนิดนึงฮะ มาให้ทุกคนได้ดูกัน แต่เอาตัดแบบชีวิตจริงเลยฮะ ตอนแรกอ่ะพี่ยิงหัวแบบโหด แบบพอได้แล้วฮะ แต่ไปดูช่องอื่นฮะ ปรับการตั้งค่าแบบเหมือนเขา แบบอะไรเหมือนเขาเลยฮะ มายิงไม่โดนนะทุกคน แบบ เอ๊ะทำไมไม่โดน ทำยังไงก็ไม่โดน พอไปปรับเป็นเหมือนเดิม ยิงโดนเหมือนเดิมฮะทุกคน เดี๋ยวพี่จะให้ดูการตั้งค่าของพี่นะครับ เพราะว่า มันน่าจะเกี่ยวกับตั้งค่านิดนึง แล้วก็ความคล่องมือฮะ เราคล่องในแบบตั้งค่าของเรา มันก็จะเป็นในแบบตั้งค่าของเรานะครับทุกคน โอเค ถ้าเข้าใจตรงกันก็ มาดูผมเล่นกันนะครับ แล้วผมก็จะอธิบายไปด้วยเลยนะครับทุกคน สำหรับคนที่เล่นใหม่แนะนำให้เล่น XM8 นะครับทุกคน มันลากหัวง่ายที่สุดเลยนะฮะ เห็นไหมครับ สำหรับช่องอื่นนะครับ ปรับตั้งค่า พี่แนะนำให้ตั้งค่าแบบที่ตัวเองถนัดนะครับทุกคน เดี๋ยวพี่จะขึ้นตั้งค่าให้นะครับ ถ้าตั้งค่าแบบตัวเองถนัดเราก็จะแบบ ทำในแบบลากง่ายขึ้น ฝึกครั้งแรกอาจจะไม่เป็นนะครับทุกคน แต่ไม่ต้องท้อครับ ทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนถนัด จนคล่องมือ แล้วก็เราจะทำแบบ ยิงหัวได้ง่ายฮะ ยิงหัวง่ายขึ้น ถ้าเราทำแบบจนคล่องมือนะฮะ ขนาด Nobru ฮะ เขายิงจนแชมป์แล้วฮะ เขาก็ยังพลาดได้เลยนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูคลิปพลาดของเขานะครับทุกคน ขนาด แชมป์โลกอ่ะเขายังพลาดได้เลยนะฮะ เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะให้ดู Nobru เขาเล่นนะครับทุกคน ขนาดชำนาญแค่ไหนเขายังพลาดนะครับทุกคน แล้วก็ทุกคนที่สโคปยิงน่ะและโดนติดหัวบ่อยๆนะเขาทำในคอมกันนะครับทุกคน เราอย่าไปซีเรียสแบบเขา มันจะท้อเราเปล่าๆนะครับทุกคน พี่แนะนำให้แบบหัดเล่นไปแบบในแบบของเราก่อนนะครับ แล้วก็พัฒนาไปเรื่อยๆ น่าจะได้แบบเขา